สวัสดีครับนักเรียนชั้นป.4 ทุกคนนะครับ วันนี้นะครับก็มาพบกับครูโก้อีกแล้วในรายวิชา เทคโนโลยีวิทยาการคำนวณป.4 นะครับ สำหรับวันนี้นะครับครูโก้ก็จะมาสอนในเรื่องการแก้ปัญหานะครับ ทีนี้นะครับให้นักเรียนเนี่ยเปิดหนังสือเรียนไปหน้าที่ 12 แล้วก็ 13 นะครับเราจะเรียนกันที่หน้านี้เนาะทีนี้เรามาดู หน้าที่ 12 เขาบอกว่าเกม OX เรามาดูตัวอย่างเกม OX กัน เขาบอกว่าเกม OX เนี่ยเป็นเกมที่ให้ผู้เล่นเนี่ยเขียนตารางขนาด3x3 บนกระดาษ โดยมีผู้เล่นเพียงแค่ 2 คน คนที่ 1 อาจจะเขียนตัว O อีกคนหนึ่งอาจจะเขียนตัว X นะครับ ลงในช่องของตารางที่ไม่ซ้ำกัน โดยสลับกันเขียนนะครับ หากฝ่ายใดเขียนตัว O หรือตัว X ติดกัน 3 ตัวได้ก่อน ฝ่ายนั้นจะเป็นฝ่ายชนะนะครับนักเรียนดูรูปด้านข้างนะครับ ก็จะเห็นว่าตัว X เนี่ยเรียงกัน 3 ตัวเป็นแถวเลยทีนี้เขาบอกว่าการเล่นเกมเนี้ยหากต้องการชนะเนี่ยนักเรียนนะครับต้องเขียนตัว O หรือ X ให้เรียงต่อกันได้ก่อน ที่คู่แข่งจะทำได้ ดังนั้นนักเรียนต้องคาดเดาสิ่งที่คู่แข่งเนี่ยของนักเรียนกำลังคิดด้วยนะครับ คล้ายๆเกมหมากฮอตการแบบการคิดเกมหมากฮอตเลย แต่ว่าอันนี้คือเกม OX เนาะทีนี้นักเรียนมาดูตัวอย่างเกม OX เนี่ยมันจะมีทั้งตาราง3x3 ตาราง4x4 ตาราง5x5 เนาะ ทีนี้มาดูตัวอย่างการฝ่ายชนะบ้างเรามาดูเกม OX การชนะฝ่าย X นักเรียนจะสังเกตเห็นได้ว่าตัว X เนี่ยเรียงกัน 3 ตัวแต่ละช่องเห็นไหมครับว่าแนวตั้ง แนวนอน แนวเฉียง ถ้าเรียงกัน 3 ตัวแบบนี้แสดงว่าตัว X ชนะ ต่อไปมาดูตัว O นะครับ ฝ่ายตัว O ชนะบ้างก็เรียงคล้ายๆเหมือนเรียงเหมือนตัว X เลยเรียงแนวตั้งเรียงแนวนอนเรียงแนวเฉียงเรียงแนวตัดเนาะ ทีนี้ มาดูในหนังสือเขาบอกว่าตัวอย่างเนี่ย นักเรียนเนี่ยจะเริ่มต้นนะครับ เขียนตรงไหนก็ได้นะครับของตารางดูตัวอย่างคนที่ 1เขาเขียนมุม O ด้านบนใช่ไหมคนที่ 2เขาเขียนตัว X ทีนี้คนที่ 1เขาก็เขียนตัว O อีก คนที่ 2 เขียนตัว X สกัดตัว O คนที่ 1 ก็เขียนตัว O อีก ทีนี้คนที่ 2 ก็เขียนตัว X ด้านล่าง เห็นไหมว่าคนที่ 2 ชนะ เพราะว่า ตัวอย่างตัว X เนี่ยมันเป็นแนวเฉียงนักเรียนมาดูตัวอย่างใน X เป็นแนวเฉียงเนาะ ทีนี้ทำไมถึงชนะ เพราะมันเป็นแนวเฉียงนั่นเองนักเรียนเห็นไหมว่าเกม OX เนี่ยง่ายไหมครับ เป็นการแก้ไขปัญหาแต่ละทิศทาง เป็นการเดาใจของผู้แข่งขันเหมือนกัน ทีนี้นะครับเกม OX นักเรียนสังเกตไหมว่ามันจะมีทั้งตาราง3x3 4x4 5x5 นักเรียนคิดว่าตารางไหนง่ายสุดครับ แน่นอนอาจจะเป็น3x3 ง่ายสุด ทีนี้ ตาราง5x5 อาจจะ ชนะนานหน่อยหรือยากหน่อยทีนี้นักเรียนดูนะครับว่า แต่ละ เกมบางเกมก็ไม่มีการชนะนะครับเพราะว่าเหมือนดักกันไปดักกันมาจนตารางเต็มเลยไม่มีใครชนะเนาะ เกมนี้มีทั้งชนะหรือไม่ชนะก็ได้หรือเสมอกันก็ได้ ทีนี้นะครับให้นักเรียนเนี่ยมาดูแบบฝึกหัด ครูก็มีแบบฝึกหัดให้นักเรียนทำหนึ่งแบบฝึกหัดเนาะเป็นการอะไรเอ่ย เป็นการแก้ปัญหาเนาะไปงานที่ 8 แล้วนะครับในรายวิชาเทคโนโลยีวิทยาการคำนวณป.4 ครูผู้สอนก็คือครูคณิตล่าเหลาหรือครูเลโก้นั่นเอง ทีนี้นะครับให้นักเรียนเนี่ยมาดูคำชี้แจงให้นักเรียนเนี่ยสร้างเกม OX หรือเล่นเกม OX กับผู้ปกครองในตาราง 3x3 โดยมีผู้เล่นจำนวนอยู่ 2 คนนั่นเอง คนหนึ่งเขียนตัว O อีกคนหนึ่งเขียนตัว X ลงในช่องตาราง และทีนี้ ไม่ซ้ำกันโดยสลับกันเขียนสลับกันเขียน สมมติหนูเขียนตัว O ให้อีกคนหนึ่งเขียนตัว X หากฝ่ายใดเขียนตัว O หรือ X ติดกัน 3 ตัวได้ก่อนแสดงว่าฝ่ายนั้นจะเป็นฝ่ายชนะเนาะทีนี้ครูก็จะมีคำถามให้นักเรียนตอบด้วยอีก 3 ข้อดังต่อไปนี้ทีนี้นักเรียนมาดูตาราง นักเรียนอาจจะเริ่มตัว X ก่อนก็ได้ หรืออาจจะเริ่มตัว O ก่อนก็ได้อยู่ฝ่ายในฝ่ายหนึ่ง คนที่เท่าไหร่สมมตินักเรียนเป็นคนที่ 2 นักเรียนก็เขียนว่าคนที่2น้องนักเรียนหรือผู้ปกครองนักเรียนอาจจะเป็นคนที่ 1 ก็เขียนว่าคนที่ 1 นะครับ ทีนี้ก็เล่นกันไปให้เล่นแค่ 6 ตาเท่านั้นต้องมีการชนะหรือมีการเสมอกันนะครับเพียงแค่ 6 ตา ทีนี้มาตอบคำถาม 3 ข้อนะครับนักเรียนมาอ่านพร้อมกันเขาบอกว่าข้อ1เนี่ยในการเล่นเกม OX ฝ่ายที่เล่นก่อนหรือหลังจะได้เปรียบหรือเสียเปรียบอย่างไรนักเรียนก็ตอบมาว่า เล่นคนแรกหรือเล่นที่หลังเนี่ยเสียเปรียบไหมหรือได้เปรียบไหมนักเรียนก็บอกเหตุผลมา ทีนี้ข้อ2เนี่ย เขาบอกว่าในการเล่นเกม OX เนี่ยเป็นไปได้หรือไม่ที่เขียนเต็มทุกช่องแล้วยังไม่มีผู้ชนะ ครูก็ได้อธิบายไปแล้วว่าเกมนี้มีทั้งผู้อะไรครับชนะหรือเสมอกันก็เป็นไปได้ใช่ไหมครับเพราะว่ามันดักกันไปดักกันมาเหมือนข้อนี้ครูเฉลยไปในตัวเลยแต่ว่าก็ให้นักเรียนตอบมาเนาะว่า เป็นไปได้ไหมเนาะทีนี้ ข้อ 3 เขาบอกว่าเกม OX เนี่ยสามารถเพิ่มช่องได้หรือไม่และจะเพิ่มได้อย่างไร ครูก็ได้อธิบายไปแล้วว่าเกม OX เนี่ยมันมีทั้งตารางอะไรคูณอะไรและอะไรคูณอะไรมันเพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆใช่ไหมนักเรียนก็ตอบมา ทีนี้นะครับมาดูหมายเหตุเขาก็บอกว่าให้นักเรียนเนี่ยทำลงในสมุดหรือกระดาษ A4 หรือกระดาษรายงานนะครับ อย่างใดอย่างหนึ่ง เท่าที่นักเรียนมีนะครับ และนักเรียนเนี่ยสามารถศึกษาได้ในหนังสือเรียน รายวิชาเทคโนโลยีวิทยาการคำนวณป.4 นะครับ หน้าที่ 12 และหน้าที่ 13 หรือลิงก์ YouTube ที่คุณครูกำหนดให้นั่นเอง สำหรับวันนี้ครูโก้ก็มีเพียงเท่านี้ ถ้านักเรียนคนไหนสงสัยในจุดไหนหรือไม่เข้าใจในจุดไหน สามารถสอบถามคุณครูได้โดยตรงเลยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ บ๊ายบาย